นับตั้งแต่ลิโอเนล เมสซี่แยกทางกับบาร์เซโลนา จากวันแรกจนถึงวินาทีนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ รวดเร็วและไม่มีเวลาให้ทันตั้งตัวครับ ชั่วขณะหนึ่งไม่ถึงสัปดาห์ ใครจะเชื่อว่าเราจะได้เห็นเลโอปิดฉาก ยี่สิบเอ็ด ปีกับบาร์ซ่า ใครจะนึกภาพออกว่าลิโอเนลที่ไม่ได้ลงเล่นในคัมป์นู และคัมป์นูที่ไม่มีลิโอเนลจะเป็นยังไง ใครจะคิดฝันว่าวันหนึ่งเมสซี่ต้องมายืนเอ่ยคำร่ำลาสโมสรที่เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเกินครึ่งชีวิต ที่สำคัญใครจะกล้าจินตนาการว่าไดอารี่หน้าสุดท้ายของตำนานจะจบลงแบบนี้ เมื่อทุกอย่างกระทันหันไปหมด รู้ตัวอีกทีบรรดาสตาฟสโมสรก็เริ่มทยอยปลดภาพโปสเตอร์เลโอรอบสนามละ ขนาดไม่ใช่สาวกบาร์ซ่าหรือแฟนตัวยงเมสซี่ เจอแบบนี้เข้าไปยังอดใจหายไม่ได้ แล้วนับประสาอะไรกับเหล่ากูเล่ที่ติดตามเลโอกันมาตั้งแต่ต้น ถึงกระนั้นความเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุดและเป็นนิจนิรันดร์ครับ ยังไงซะชีวิตต้องเดินหน้าต่อ มองอีกมุมจะช้าจะเร็ววันนี้ก็มาถึงอยู่ดี สำหรับเมสซี่เมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูอีกบานกำลังเปิดรอเขา หลังจบเรื่องที่บาร์เซโลนา เลโอมุ่งหน้าสู่กรุงปารีส ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาการย้ายทีมครั้งแรกในชีวิต เริ่มเป็นรูปเป็นร่างและเข้าใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศวันนั้นฝั่งเปแอสเชทยอยปล่อยคลิปเดบิวต์จัดงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ต่อหน้าแฟนบอลนับพันคน กระทั่งขั้นตอนแถลงข่าวดีลประวัติศาสตร์ร่วมกับประธานสโมสร ทุกอย่างถูกรันตามลำดับ หากแต่ระหว่างความเป็นไปเหล่านั้น สิ่งเดียวที่ผมกลับสะดุดใจแปลกตาและไม่ชินเอาซะเลย คือภาพเลโอกับเสื้อตัวใหม่ และมันไม่ใช่ยูนิฟอร์มสีน้ำเงินสลับแดงเลือดหมูตัวเดิมที่เราคุ้นเคยอีกแล้ว ใช่ครับเสื้อหมายเลข สามสิบ สกรีนชื่อเมสซี่ถูกชูขึ้นอย่างเป็นทางการ ประดุจเครื่องยืนยันว่าทุกอย่างคือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝันแต่อย่างใด สำหรับลิโอเนลเมสซี่แม้จุดสูงสุดกับบาร์เซโลนาจะกลายเป็นภาพจำและแทบแยกกันไม่ออกตลอดสองทศวรรษ ทว่าหลังจากนี้ทุกสิ่งต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ทุกประตูทุกแอสซิสต์ที่ทำได้ จะไม่ใช่การเพิ่มสถิติในสีเสื้อบาร์ซ่า แต่จะถูกบันทึกในฐานะนักเตะเปแอสเช ทุกรางวัลส่วนตัวจะไม่ได้ชูขึ้นกลางคัมป์นู แต่มันจะถูกนำมาโชว์ที่ปาร์คเดอะแพลง สลับภาพมายังแฟนบอลโดยเฉพาะเหล่าอาซูกาน่า ช่วงแรกจะได้แปลกใจครับ หากคุณจะลืมตัวมองหากัปตันทีมหมายเลขสิบในสนาม วันไหนไม่ได้ดูบอลหลายคนอาจตื่นมาเช็คผล พร้อมกับมองหาชื่อของลิโอเนลบนสกอร์บอร์ด บางครั้งอาจเผลอยิ้มไปบ้างตอนเมสซี่ยิงได้ แม้ประตูดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นในสีเสื้อบาร์เซโลนาก็เถอะ สำหรับสาวกกูเล่ ไม่ว่าคุณจะทำใจได้หรือไม่ก็ตาม สิ่งสำคัญคือโปรดเก็บทุกเรื่องราวไว้ในลิ้นชักแห่งความทรงจำ อาจต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง สุดท้ายสักวันเราคงชินกับเสื้อตัวใหม่ของนาย ลิโอเนล เมสซี่